แล้วก็ท่านผู้ชมคะล่าสุดนะคะมีเสียงของคุณครูพี่เลียงท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และรอดชีวิตออกมาชื่อคุณครูสาธิตาเ,เล่าเหตุก,การณ์ให้ฟังลองฟังดูนะคะแล้วที่นี้มันเนี่ยหนูเห็นเห็นกองแช่างเขากินข้าวหนูก,ก็เรียกน้องเขาอยู่แล้วหนูไม่รู้ว่าเขายิงยิงสองคนนั้นก่อนลูกชายกับ กับนายแอดแต่หนูไม่เห็นตอนนั้นหนูเห็นได้ยิงเสียงประทัดแล้วหนูก็ก็เห็นแค่ในเตากับในในเปิ้ลมันนอนแบบนี้นะ่ะแล้วหนูก็รู้ว่าปืนเพราะว่ามันมันจับปืนยัดใส่แล้วทีนี้มันก็จับออกมาแล้วมันก็เอาลูกปืนมาใส่แล้วแล้วมันก็เล็งใส่หนูหนูเลยเลยหนูก็หนูก็เลยบอกว่าหนูบอกครูเขาเรียกเรียกครูไปเลยแล้วทีนี้ครูอีคนที่ตายนะ่ะเขาเอาเด็กน้อยไม้อยู่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามันไปฆ่าเด็กไงเพราะว่าล็อกประตูแล้วมันเอาปืนยิงแล้วมันก็ถีบกระจกแตกแล้วมันก็เข้าไปจากนั้นหนูก็ข้ามังเพนแล้วก็ ครูปุ้ยข้ามไปวิ่งไปบอกคนแล้วก็หนูก็วิ่งไปแล้วก็บอกว่ามันเนี่ยแหละมันก็อยู่ในศูนย์เด็กตั้งนานสรุปแล้วมันมันามีดฟันหัวเด็กหมดเลยเอาบีดฟันหัวเด็กใช่หนูไม่รู้ว่าหนูหนูยังไม่เข้าไปปืนปืนที่ใช้เป็นปืนสั้นหรือปืนยาวครับ มันเป็นสั้นมันเป็นสั้นมันไม่ใช่ยาวใช่มันจะเป็นสั้นหนูรู้เลยมันเป็นสั้นแล้วมันทำแบบนี้หนูเห็นับตาครับแล้วพออาจารย์เห็นปะอาจารย์วิ่งหนีไปตรงไหนหนูก็หนูเข้าสวนหนูก็บอกหนูก็บอกเพื่อนเลยหนูบอกเพื่อนว่ามาแล้วมาแล้วมันมันแบบนี้ไม่ได้แล้วมันมันเอาปืนมายิงคนหนูก็บอกแบบนี้หนูก็บอกครูเขาเขาสามคนวิ่งหนูก็ข้ามไปเลยกำแพงแล้วหนูก็ไปเจอเลยค่ะไปเจอเลยค่ะแล้วครูที่อยู่นั่นหนูไม่รู้เพราะคิดว่ามันไม่เข้าไปค่าค่ะคะคิดว่ามันจะออกมาแต่มันรอมมมััันนรอลกกบาี มันเอามีดที่มันพกมาด้วยมันฟันฟันเด็กฟันเด็กฟันเด็กที่เสียชีวิตแล้วอ่ะใช่ใช่ฟันหัวแฟนหนูว่านะเดี๋ยวหนูไม่ได้เข้าไปตอนนี้หนเลยเพราะตอนนี้ฟันคุณครูที่ท้องกําลังจะคลอดเดือนหน้าฟันเขาแล้วก็ครูอีที่เป็นลูกน้องหนูเนี่ยอยู่ห้องนั้นคครรัับบเสียเลยนุ้นตอนนี้นุ้นนุ้นรู้แค่นี้ใจเย็นๆครับเนาะโอเคหายใจเรียๆก่อนหายใจเรียบๆโอเค คุณครูสาธิตาเป็นหนึ่งในจํานวนผู้รอดชีวิตนะคะที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เนี่ยมีคุณครูทั้งหมด7คนค่ะ3คนรวมคุณครูสาธิตาท่านนี้รอดชีวิตมาได้อีกสคนเสียชีวิตอย่างที่ครูสาธิตาบอกนะคะครูสี่คนที่เสียชีวิตมีทั้งครูท้องท้องแก่กําลังจะคลอดเดือนหน้าแล้วจากรายงานก็บอกว่ามีคุณครูอีกท่านหนึ่งค่ะเพิ่งจะฉลองวันเกิดลูกชายไปเมื่อวานนี้เองค่ะพีก่ก่ยแล้ววันนี้ก็มาเกิดเหตุเศร้าแบบนี้ สแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งค่ะกับคุณครูทุกๆท่านทุกๆครอบครัวเลยและข้อมูลของคุณครูก็ทําให้ทราบว่าไม่ได้ใช้แค่อาวุธปืนอย่างเดียวอาวุธมีดก็กวัดแกว่งเข้าที่ศีรษะของเด็กหลาย